แล้วว่า พี่ผมผมไม่ได้พร้อมสัมภาษณ์เรื่อง ครอบครัวหรืออะไรนะพี่นะถ้าอยากสัมภาษณ์เรื่องอื่นได้อยู่แบบแจมๆได้แต่ว่าถ้าเกิดผมมาพูดเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นผมไม่พูดมันมันผ่านมาแล้วเออจบไปแล้วส่วนผู้ใดมักบอกก็บอกไป อันซุปโมดูดูนั่นตั้งแต่กับขายจากฟ้องเองคอยบอกแล้วว่าจะเบาดูไพ่มักบอกดูน่ะมันจะปูเจ้าของ อืมใครชอบพูดบ่อยๆไม่จบไม่สิ้นน่ะปูตัวเองคอยบอกแค่นั้นล่ะเขาจะมามูอ่อนหมดแล้ว อันนี้เขาจะมาเป็นโตเกียวมิวสิกพี่ว่าพี่แล่นแล้วใครอยากบอกอยากบ้าก็บอกไปใครบอกเบาแล้วบ่ประโยชน์เราบ่ได้มีประโยชน์สำหรับข่อยไม่มีประโยชน์ ที่จะบอกอย่างนั้นสั้น แต่ผู้ใดผู้ใดบอกไปเรื่องไปเล่าไอ้การสองสามมือมันนี่เห็น เห็นบอกอันนี้นั่น กับไปเขาบอกไป อืมแต่เฮาอยู่จุดเฮาเรามีจุดยืนชัดเจนว่าเรา move แล้ว move on คือ move on จุดยืนชัดเจนอย่าพร่ำเพรื่อเสียเวลาทุกคนต้องทำมาหากินทุกคนต้องวางแผนชีวิตทุกคนต้องรู้ว่าชีวิตเราจะไปวันไหนแม่นบอ เพราะเราอ้ำอึ่งบอกถึงว่าบอกถึงว่าอ้ำอึ่งมาส่วนแล้วเราอ้ำอึ่งมานานแล้วใช่ไหมล่ะต่อไปนี้เราชัดชัดชัดทำอะไรให้ชัดชัดเจนเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาใครรองรับคุณมันเป็นไรเรารองรับตัวเองถ้าคุณเนี่ยนี่คือคุณคุณจะไปคิดแต่นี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 ่พอคุณเกิดเรื่องมาล่ะเขาเห็นอันนี้คุณไหมเขาก็ไม่เห็นอันนี้คุณมาแล้วคุณต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อืมมุกคือมุกตรงปตมะอันนั้นอันนี้เป้าตามมาตามหลัง มุกคือมู เพราะว่า เพราะว่าข่อยนี่บ่แม่นคนอยู่แบบว่าเรามีเรื่องไล่เพราะข่อยเป็นคนขยันจริงๆคือขยันมากอ่ะบอกตัวเป็นคนขยันมาก
ไผเว้าก็เว้าไป เฮาเว้าอย่างชัดเจน Move on ก็คือ Move on ผู้ใดเว้าดู๋ แฮ่งขายตัวเอง นี่คือคำเว้าผู้ใหญ่บ้านที่เลา ไลฟ์สดออกมาอีกนะครับ นี่คือความชัดเจนอีกครั้ง ของเลา บ่มีทางที่สิกลับไป คืนดีดอกครับ เดินทาง ไปข้างหน้าแล้วก็ต้องไปให้สุดครับ แม้นอุปสรรคข้างหน้าสิมีหยังก็ตามเนาะครับ มันก็ต้องสู้ครับ เพราะว่าโตเกียวมิวสิกนี่ ถือว่าเป็น ฟ้าเปิดใหม่ ให้เลามาเดินทาง บนเส้นทางสายนี้ครับ เลาคงสิเป็นผู้บริหารที่เก่งนะครับ เพราะว่าในช่วงหนึ่ง เลาก็ได้บอกครับว่างานตอนนี้ เดือนมีนานี่เต็มแล้ว สปอนเซอร์ หลายๆเจ้าก็เข้ามาเนาะครับเนาะ นี่นะครับหลังจากที่เกิดปัญหานี่ มัน ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็บ่อยากให้เกิดเนาะครับปัญหาแบบนี้ เพราะว่ากว่าสิสร้างกว่าสิมีลูกมีเต้านำกันมานี่มันก็ใช้เวลาอยู่เดะ แฮ่งกระแสดราม่าตั้งแต่มาใหม่ใหม่นู่นแฮ่งคักเดะล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นอายุหลายกว่ากันนะครับแล้วก็ยิ่งไปอยู่ทางบ้านเมียนี่จักคนเว้าคนว่าหยังแหน่แหล้วครับคนเหน็บแนมทั่วทีปล่ะครับ เพราะว่าคนฮักก็มีคนซังก็มีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับแต่ว่าก็บ่มีไผอยากให้ซังตัวเจ้าของดอกหรือว่ามีคนอยากให้ซังตัวเจ้าของอันนี้ก็บ่รู้นะครับแต่ว่าผมมองแล้วว่าไผก็ตามก็ต้องให้คนฮักตัวเจ้าของเท่านั้นล่ะครับอยากให้คนว่าดีนำพร้อมพู้นล่ะนี่ล่ะครับเพราะว่าบ่ได้คิดถึงจุดนั้นเนาะมันผ่านมันเลยมาแล้วมันบ่มีทางกลับไปแล้วนะครับแก้วที่มันแตกแล้วต่อบ่ติดบอกง่ายๆแบบนี้ล่ะครับก็คือบ่ฮู้ว่าแสงทองฟินแลนด์นี่ยังสิใช้ได้บ่นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมีแต่โตเกียวมิวสิกเท่านั้นนะครับทางแพรวพราวก็แสงทองอาจสิจั่งซี้บ่นะครับเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ใช้ชื่อบ่ในช่วงนี้นะครับมันก็มีงานที่รับนำกันมามาก่อนเนาะครับซึ่งมันก็หลายพอสมควรอยู่ดอกแล้วก่อนหน้านั้นครับประเด็นปัญหาที่พอฝ่ายหญิงน่ะเนาะได้ไปเว้าหลายอย่างหลายแนวในการไลฟ์สดนี่แหละครับคือข้อดีกับข้อเสียในการไลฟ์สดนี่มันเอาคืนบ่ได้เดะครับสิไปแก้คำเว้าเจ้าของมันบ่ได้เดะมันได้เว้าลงไปแล้วคนก็เบิ่งติครับอืมบางคำเว้ามันก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านก็บ่พอใจเนาะครับว่าบ่แม่นลูกผู้ชายพอมันหลายแนวอยู่ครับคำเว้านั่นน่ะพี่น้องก็คงสิได้ฟังกันแล้วล่ะครับบางเทื่อก็มันจั่งใดนะมันฟังแล้วมันบ่สำบายใจเนาะครับเนาะของ เอฟ ซี ฟังผู้ใหญ่บ้านเฮานี่บอกเลยว่ามันตะขิดตะขวงใจครับบางคำพูดนี่คือเว้าง่ายๆพ่อก็ต้องเข้าข้างลูกสาวเป็นธรรมดาแหละเนาะครับเนาะก็ต้องฮักลูกตัวเจ้าของหลายกว่าอยู่แล้วล่ะผิดถูกชั่วดีหยังบ่หยังก็ลูกกูนี่คำว่าพ่อแม่มันเป็นจั่งซั้นนะครับอย่างบางคนนี่ลูกไปเฮ็ดบ่ดีไปเบิ่งหมอลำไปแล้วบาดนี้ไปฆ่ากันอยู่หั้นล่ะครับแล้วรู้จักบ่เวลาพอตำรวจจับไปแบบว่าลูกตัวเจ้าของนั้นดีหลายบ่เคยเฮ็ดบ่ดี แล้วไปตีกันอยู่หน้าเวทีเพื่ออิหยังครับ นั่นหรือที่เรียกว่าดีแรง อ้างอย่างเดียวล่ะครับ ลูกบ่เคยเกเร ไปอ้างเฮ็ดหยัง คือบ่ยอมรับความเป็นจริงโลดครับว่า เออ มันจั่งซั้น บางเทื่อก็บอกว่าเห็นอยู่บ้านม่อๆแม่ๆ ออกไปหม้องอื่น มันบ่ได้นำไปทุกย่างก้าวครับ อย่าซะไปว่า อืม บางคนไปลักเล็กขโมยน้อย พอตำรวจจับได้ก็ว่าลูกอีฉันดี เออ นั่นคือกันล่ะครับ แบบเดียวกัน อืม บ่เบิ่งว่าสิ่งไหนผิด บ่ผิด คือหยังบ่หยังก็สิเอาแต่ลูกตัวเจ้าของ มันก็บ่ถูกนะครับ คงสิสุดท้ายแล้วล่ะครับว่าต่างคนนี่ก็ต่างมีสิ่งที่ตัวเจ้าของต้องเฮ็ดแล้วครับ เพราะว่าคำเว้าของฝ่ายหญิงเพิ่นก็บ่เหลือเยื่อใยแล้วล่ะครับ ก็แค่คุยกันไปตามสภาพซื่อๆ บ่ได้ว่ามีต้องมาอาลัยอาวรณ์กันเลย ไปฟังเบิ่งไลฟ์สดที่นั่นก็บ่แม่นล่ะครับ มัน มันจบแล้ว บ่มีการห้ามกันครับ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เราสิไปห้ามกันเฮ็ดหยัง ต่างคนก็ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของได้ดีก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันล่ะครับ ก็ต่างคนก็ว่า เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันเนาะครับเนาะ มันก็หลายต่างกัน ผู้ใดมักไผเชียร์ไผก็ตามสบายครับ มันแล้วแต่เราดอก สิผิดสิถูกสิชั่วนั่นก็เราเลือกสิเชียร์เอาครับ เรามักไผเราพอใจไผ ถ้าว่าแบบนี้มันดีเราก็เชียร์ไปครับ ถ้าว่าบ่ดีเราก็บ่เชียร์ เพราะหยังบ่หยังก็ตามนะครับเนาะ มันคนละแนวอยู่แล้วนะครับ การแสดงที่เพิ่นเคยเฮ็ดมานี่ก็มันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเบิ่งวันที่สามนี่ครับ โตเกียวมิวสิกนะครับ สตรีมมิ่งเพิ่นสิเป็นแบบใด ก็คงต้องรอติดตามเบิ่งล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านเราเป็นคนขยันนะครับ เป็นคน active เราก็คงสิมีแนวใหม่ๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวมีข่าวๆอีหยังคืบหน้าเดี๋ยวสิเอามาแจ้งให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้รับรู้นำกันครับ